พรุ่งนี้เรา จะเอามาทำอะไรดี แต่เราจะไม่เอามาขึ้นไลฟ์แล้วนะ เราจะไปทำอย่างอื่น เรา จะทำกินเอง เอาไปทำกล้วยเบรกแตกนะคะ <laughs> จะได้กินมันนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น กล้วยแขกนะคะ หรือว่าทอดกล้วยแขกนะคะ ใส่งานะคะ เคล็ดลับนะคะ มาดูมาชมได้นะคะ ตามมาชมที่หลังได้ว่าเคล็ดลับในการทอดผสมแป้งเนี่ย สุดยอด ต้องมีป้าควรบอกด้วยนะ <laughs> ป้าควรบอกสูตรเก๋ๆเหลวไป <laughs> เติมแป้งหน่อย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณลูกนอนสวัสดีค่ะโอ้ยเก๋เครื่องน้นมันเครื่องเนี่ย เครื่องลูกมันดับไปนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณลูกนอนมานานหรือยังเนาะขอบคุณนะคะ คุณลูกนอนสวัสดีค่ะ ยินดีนะคะ ถึงยังไม่ถึง3 ชั่วโมง <laughs> แค่นี้เขาก็จะบ่นนะแล้วเนี่ยน้องเอ็กซ์ก็ตาเหลือกตาปิ้นอยู่แล้วเนี่ย คุณน่านบอกว่า ไปหรือยังเนี่ย8 นาทีหรือยัง9 นาที <laughs> คุณน่านบอกไปได้แล้วไปได้แล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณลูกหนอนสวัสดีค่ะ bye bye กันเลยนะคะโบกมือกันได้เลยนะคะ bye bye ค่ะ bye bye นั่นไงเศรษฐีไปแล้วเศรษฐี bye bye แล้วมาเร็วไปเร็วค่ะเศรษฐีบอกว่า ต้องทำงานเร็วนะคะ ต้องทำงานเร็ว ขอบคุณนะคะ คุณนาฏคร <laughs> ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ คุณนานบอกว่าโบกมือเนี่ยไม่ไปสักที โบกมือให้ไปได้ไงคะ ไม่ได้ตั้งใจดูค่ะ แค่ฟัง <laughs> น้องเอสว่าไม่ได้ตั้งใจดูค่ะ แค่ฟังขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณลูกหนอนด้วยนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่ไม่ได้ลงมาทักทายนะคะ ก็ Happy Merry Christmas นะคะ ส่งท้ายส่งท้าย ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันตลอดไปนะคะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye. Bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกัน พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ ช่วงนี้ไม่มีเวลาเฝ้าใคร <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ bye bye ได้เลยนะคะ See you again tomorrow sometime sometime พรุ่งนี้พบกันนะคะ แล้วก็ไปเจอกันปีหน้าเลยนะคะ ขอบคุณคุณ ลูกหนอนนะคะ สวัสดีทุกบ้านนะคะ คุณไหม ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ คุณมิว thank you so much นะคะ bye bye ค่ะ bye bye เจอกันทุกวันแหละน้องเอส เดี๋ยวพี่จะเปิดทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งนะ น้องเอส bye bye ได้เลยค่ะ ลงได้เลยนะคะ พี่จะขอปิดไมค์นะคะ ขออนุญาตปิดไมค์แป๊บหนึ่ง